อุ๊บส์ ดาราสาวคนนี้สารภาพเคยหลงรักพระเอกรุ่นพี่ที่เข้าฉากสวีทเยอะมาก เป็นทั้งนักแสดงพิธีกรชื่อดังสุดแกร่งอย่างแพท-ณปภา ตันตระกูล โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานอีกหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วอยู่บ่อยครั้ง และมีอีกหลายผลงานให้แฟนคลับได้ติดตามผ่านโซเชียล ด้วยที่สาวแพทก็อยู่ในวงการบันเทิงมานาน เธอเองร่วมงานกับดาราหลายคน วันนี้ สอง สิงหาคม หกห้า เราจะพาทุกคนไปเจาะลึกเรื่องราวการเป็นดาราของเธอที่มีเหตุการณ์หนึ่งเคยเกิดขึ้นกับเธอกับการแอบรักพระเอกที่เคยเล่นละครด้วยกัน โดยบอกว่าเคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งในชีวิต ตอนเข้าวงการใหม่ๆเล่นกับพระเอกคนหนึ่งเป็นรุ่นพี่ แล้วในเรื่องก็มีฉากสวีทเยอะมาก บุกป่าฝ่าดงรักกัน เราก็ไปรักเขาจริงๆ เพลงรักขึ้นมาเป็นหน้าเขาเลย เพลงเศร้าขึ้นมาก็เขาจะทิ้งฉันไปแบบนั้นเลย แต่แค่เราไม่ได้บอกให้เขารู้